สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ในพื้นที่ สิบสี่ ไร่เศษ บริเวณติดกับศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนถนนขุนลุงประภาสตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน ในระบบ เอ เอ็ม ความถี่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์และระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเดิมเครื่องส่งระบบ เอฟ เอ็ม ตั้งอยู่ที่ดอยกองมู การส่งกระจายเสียงครอบคลุมได้เฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองเท่านั้น ปัจจุบันได้ย้ายเครื่องส่งระบบ เอฟ เอ็ม ไปที่ดอยนางปุหรือดอยไมโครเวฟอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน กำลังส่ง ห้า กิโลวัตต์ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และบางส่วนของอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ วิสัยทัศน์ของสวทแม่ฮ่องสอน เป็นหน่วยงานในการใช้สื่อวิทยุกระจายเสียงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย นำข้อมูลข่าวสารความรู้ศิลปวัฒนธรรมความบันเทิงที่เหมาะสมทันต่อเหตุการณ์และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นเพื่อพัฒนาจริยธรรมเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน สวทแม่ฮ่องสอนแบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย คือฝ่ายรายการ ฝ่ายข่าว ฝ่ายช่างเทคนิค และฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีเจ้าหน้าที่รวม สิบห้า คน แบ่งเป็นข้าราชการ เก้า คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน ลูกจ้างจ้างเหมาบริการ สี่ คน สำหรับผลงานดีเด่นที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายอรรถเวช สุนทรพานิชกิจ ลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งผู้จัดรายการ ชนะเลิศการประกวดผู้ดำเนินรายการวิทยุกระจายเสียงที่ใช้ภาษาไทยดีเด่นทางวิทยุกระจายเสียงประเภท เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม ชาย และชนะเลิศการประกวดผู้อ่านข่าววิทยุกระจายเสียงที่ใช้ภาษาไทยดีเด่นได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการประกวดรายการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ดีเด่นสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองประเภทรายการสารคดีเรื่องปอยส่างลองปอยไตในเมืองหมอก รายการแม่ฮ่องสอนข่าวบ้านเฮาได้รับรางวัลชมเชยประเภทรายการข่าว ล่าสุดได้รับรางวัลดีเด่นในการพัฒนารายการรัฐสภาของเราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สวทแม่ฮ่องสอน มีเครือข่ายภาคประชาชน เช่นชมรมผู้สูงอายุ สมัชชาสตรี ลูกเสือชาวบ้าน กลุ่มผลิตภัณฑ์โอท็อปร่วมจัดรายการ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการผลิตรายการ สนองความต้องการของชุมชน นอกจากนั้นยังมีสถานีวิทยุชุมชน ห้า แห่ง และหอกระจายข่าว เจ็ด แห่ง รับสัญญาณการถ่ายทอดรายการต่างๆ เพื่อขยายผลการออกอากาศ ในส่วนของหน่วยงานราชการ มีส่วนราชการจำนวน ยี่สิบสี่ หน่วยงาน ใช้สื่อ สวทแม่ฮ่องสอน ในการประชาสัมพันธ์ผลงานต่างๆ ไปยังประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เกิดขึ้นเนื่องจากพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลักษณะเป็นภูเขาสลับซับซ้อน การส่งสัญญาณเสียงจากห้องควบคุมเสียงไปยังเครื่องส่ง ซึ่งตั้งอยู่บนยอดดอยนางปุ หรือดอยไมโครเวฟ ตำบลห้วยโป่ง สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ส่งโดยตรงไม่ได้ เพราะมียอดดอยหลังศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนบังคลื่นเสียงอยู่ จึงต้องส่งสัญญาณเสียงจากห้องควบคุมเสียงไปยังดอยกองมู ซึ่งมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร โดยใช้ยูลิงก์คือเครื่องเชื่อมโยงสัญญาณ ความถี่ สามร้อยจุดหกห้า เมกะเฮิรตซ์ จำนวนหนึ่งชุด แล้วจึงทำการส่งสัญญาณเสียงจากดอยกองมูไปยังดอยนางปุอีกหนึ่งช่วง โดยใช้ยูลิงก์ความถี่ สามร้อยสี่จุดหกห้า เมกะเฮิรตซ์ อีกหนึ่งชุด ประกอบกับระบบไฟฟ้าภูมิภาคของจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่เสถียร ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ชำรุดได้ง่าย แนวทางการแก้ไข ควรมีเครื่องเชื่อมโยงสัญญาณสำรองไว้ใช้งานทดแทน ระหว่างทำการส่งซ่อมเครื่องเชื่อมโยงสัญญาณหลัก นอกจากนั้น มีวิทยุชุมชนทับซ้อนคลื่นสองแห่งที่อำเภอปาย ความถี่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และที่อำเภอแม่เสรียง คลื่นความถี่ หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ ของวัดพระธรรมกาย รับสัญญาณจากโทรทัศน์ดาวเทียม ทางแก้ไข เจรจาขอความร่วมมือให้ย้ายความถี่ ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องแจ้งให้กสทช.แก้ไข
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ทำงานมั่นใจในด้านข่าวสาร ให้ความรู้ทั่วทุกด้าน ให้ความสำราญ